ชายคลั่งถือมีดอีโต้ไล่ฟันดะชาวบ้านบาดเจ็บรถตำรวจเสียหาย 8 ตุลาคม 2567 เมื่อคืนที่ผ่านมา 7 ตุลาคม 2567 เวลาประมาณ 22:10 น.เกิดเหตุชายคลุ้มคลั่งถือมีดอีโต้ไล่ฟันชาวบ้านและผู้ที่ขับรถสัญจรผ่านไปมาบนถนนบริเวณหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมิตรภาพอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมามีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายชาวบ้านได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสีคิ้วเข้าไประงับเหตุและถูกคนร้ายใช้มีดอีโต้ฟันรถเจ้าหน้าที่ตำรวจจนได้รับความเสียหายก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สถานีตำรวจภูธรสีคิ้วล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุพบกับนางวรวรรณอายุ 55 ปี ซึ่งเจ้าของเป็นร้านขายไข่ไก่ที่ชายคลุ้มคลั่งบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายลูกน้องในร้านโดยกล้องวงจรปิดในร้านสามารถจับเหตุการณ์ขณะที่ชายคลุ้มคลั่งถือมีดอีโต้บุกเข้าไปทำร้ายคนงานร้านขายไข่ขณะคนงานกำลังยืนคัดไข่ไก่อยู่สร้างความแตกตื่นให้กับทุกคนที่อยู่ในร้านเป็นอย่างมากโดยขณะเกิดเหตุยังมีชาวบ้านบางรายใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่ชายคลุ้มคลั่งใช้มีดอีโต้วิ่งเข้าไปไล่ฟันรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาระงับเหตุด้วยนางวรวรรณเจ้าของร้านขายไข่ไก่เปิดเผยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาขณะที่คนงานหลายคนกำลังยืนคัดไข่ไก่อยู่ภายในร้านก็ได้ยินเสียงร้องเอะโวยวายอยู่ด้านนอกร้านพวกตนจึงพากันวิ่งออกไปดูก็พบว่ามีชายอายุประมาณ 40 ปีวิ่งเข้ามาในร้านในมือทั้งสองข้างถือมีดอีโต้ไล่ฟันลูกน้องของตนซึ่งไม่ทันตั้งตัวจนได้รับบาดเจ็บบริเวณด้านหลังและที่แขนขวาก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะวิ่งออกจากร้านไปคลุ้มคลั่งไล่ฟันชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาบนถนนต่อชาวบ้านจึงได้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาช่วยระงับเหตุเมื่ออาราธเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงปรากฏว่าชายคนดังกล่าวได้วิ่งเข้าไปใช้มีดอีโต้ไล่ฟันรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจจนได้รับความเสียหายก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับตัวชายคนดังกล่าวได้ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากพันตำรวจโทสมเกียรตินาเจริญสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสีคิ้วเปิดเผยว่าชายคนดังกล่าวเป็นคนในชุมชนบริเวณที่เกิดเหตุโดยเมื่อเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมาที่สถานีตำรวจภูธรสีคิ้วและได้ตรวจปัสสาวะหาสิ่งเสพติดก็ไม่พบว่าเป็นสีม่วงต่อมาได้มีญาติของชายคนดังกล่าวติดต่อมาและแจ้งว่าชายคนดังกล่าวมีอาการทางจิตพร้อมนำหลักฐานมายืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างประสานกับโรงพยาบาลจิตเวชนครศรีธรรมราชชนให้มารับตัวไปดำเนินการรักษา